สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่บทเรียนที่แปดนะครับ โดยบทเรียนในวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสุดท้าย ที่ผมจะสอนเพื่อนๆ เกี่ยวกับพื้นฐานในการเริ่มต้นทำธุรกิจ Join Coin ใน สามสิบ วันแรกที่เพื่อนๆจะต้องรู้กันครับ ส่วนเนื้อหาในบทเรียนนี้นะครับ ผมได้รวบรวมปัญหาที่เพื่อนๆได้พบเจอเป็น สิบ เหตุผล ที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวในธุรกิจ Join and Coin ครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆหลายคน ที่สมัครเข้าร่วมธุรกิจ Join and Coin แล้ว แต่อาจจะยังไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เพื่อนๆต้องการ แล้วมันมีเหตุผลอะไรบ้าง ถึงทำให้เพื่อนๆล้มเหลวในธุรกิจนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าธุรกิจเครือข่ายกันสมัยนะครับ ผมได้เปรียบธุรกิจเครือข่ายว่า การทำธุรกิจเครือข่ายนั้นก็เปรียบเสมือนการเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเอง คือไม่มีใครมาบังคับเพื่อนๆ เพื่อนๆ คือลูกน้องตัวเองครับ เพื่อนๆ ไม่ใช่ลูกจ้าง เพื่อนๆ ไม่ได้ถูกบังคับ แต่เพื่อนๆ จะต้องทำด้วยตัวของเพื่อนๆ เอง รายได้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับตัวของเพื่อนๆ เองครับ เหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวก็คือ เพื่อนๆยังเคลียร์ตัวเองไม่ชัดครับ เพื่อนๆยังไม่รู้ว่าตัวเองเข้ามาในธุรกิจนี้เพราะอะไร เพื่อนๆยังไม่มีเป้าหมายที่แน่นอนกับธุรกิจนี้ หรือยังไม่ได้เริ่มต้นที่จะตั้งเป้าหมายและลงรายละเอียดกับมัน คนเรานะครับ ถ้าทำอะไรโดยที่ไม่มีเป้าหมาย หรือยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร ย่อมไม่มีทางสำเร็จแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆต้องเคลียร์ตัวเองให้ชัดนะครับ เหตุผลข้อที่สองก็คือ เพื่อนๆยังรับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้นนะครับ สิ่งที่นักธุรกิจทุกคนรวมถึงเพื่อนๆจะต้องมี คือจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ต้องบอกไม่ต้องเตือน เพื่อนๆจะต้องรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะนี่มันคือธุรกิจของเพื่อนๆ เช่น วันนี้มีประชุมหรือมีเทรนนิ่ง ก็ควรมาให้ตรงเวลา ไม่ต้องรอ upline มาตาม หรือมาตื้อครับ อย่ารอเวลา แต่จงใช้เวลาที่เพื่อนๆเสียไปในแต่ละวัน ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดครับ เหตุผลที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลว ข้อที่สามนะครับ คือเพื่อนๆไม่ได้มีใจรักมันจริงๆ มีหลายคนนะครับ ที่เข้ามาในธุรกิจนี้ เพราะไม่ได้มีใจรักมันจริงๆ แต่เข้ามาด้วยจุดประสงค์อื่น แต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆยังปรับตัวเองให้รักธุรกิจนี้จริงๆไม่ได้แล้ว ก็คงยากที่เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ครับ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนมักจะพูดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากทำในสิ่งที่เขารัก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจงทำธุรกิจนี้ด้วยใจรักจริงๆซะก่อนครับ เหตุผลข้อที่สี่ คือเพื่อนๆเห็นเงินเป็นพระเจ้าครับ ทำไมผมจึงสอนเพื่อนๆไม่ให้เห็นเงินเป็นพระเจ้า เพราะคนที่เห็นเงินเป็นพระเจ้าเขามักจะได้เงินเป็นเศษๆครับ คนประเภทนี้อยู่ด้วยความโลภ พอมีธุรกิจเปิดใหม่ก็ย้ายกันไปย้ายกันมา หรือที่เราเห็นแม่ทีมหลายๆคน ฟอร์มทีมกันไป ฟอร์มทีมกันมานั่นเอง เพราะคนพวกนี้กระหายที่จะได้เงินมาก โดยที่ไม่สนว่าธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำได้เลยก็คือ จงทำตัวเป็นพระเจ้าของเงินครับ เพราะคนที่ทำตัวเป็นพระเจ้าของเงินนั้น มักจะควบคุมเรื่องเงินเงินทองทองได้ดีครับ คนรวยกับคนจนไม่ได้วัดกันที่เงินที่หามาได้ แต่วัดกันที่เงินที่เหลือเก็บต่างหากล่ะครับ เหตุผลข้อที่ห้า ที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวนะครับ ก็คือเพื่อนๆไม่ยอมเรียนรู้ และไม่ยอมพัฒนาตนเองครับ จากที่ผมได้อยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายออนไลน์มาหลายเดือน ผมก็ได้ตกผลึกอะไรบางอย่างก็คือ ทักษะในการทำการตลาดของเราจะเป็นตัวบ่งชี้ความสามารถในการทำเงินครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เพื่อนๆมีรายได้สูงตามไปด้วย ตามความสามารถที่เพื่อนๆมีครับ ผมเองก็มักจะเจอคำถามยอดฮิตเลยก็คือ ทำไมชวนคนแล้ว เขาถึงไม่ยอมสมัคร หรือผมก็โปรโมทแล้วนะ ทำไมถึงไม่มีคนกรอกข้อมูลกับผม ธุรกิจไม่ดีหรือเปล่า หรือทีมไม่ดี หรือระบบไม่ดี ผมจะตอบคนเหล่านี้กลับไปอย่างไม่คิดเลยว่า ก็เพราะว่าคุณไม่ยอมพัฒนาตนเองยังไงล่ะครับ คุณถึงไม่มีทักษะอะไรเลย ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ครับ เหตุผลข้อที่หกนะครับ คือ เพื่อนๆดีแต่พูดแต่ไม่ลงมือทำ ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่กำลังประสบปัญหาดีแต่พูดแต่ไม่ลงมือทำครับ พอถามว่ารู้หรือยัง มักจะได้คำตอบว่า รู้แล้ว รู้หมดแล้ว แต่เอาจริงๆนะครับ รู้แล้วแต่รู้ไม่จริง สุดท้ายก็มาตายน้ำตื้น ตอบคำถามผู้มุ่งหวังไม่ได้ ก็จบครับ จริงไหมครับ ผมเห็นตัวอย่างหลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาในทีมผม แล้วบอกว่าเคยทำตัวนั้นมาก่อน เคยทำตัวนี้มาก่อน เคยสปอนเซอร์คนได้เท่านั้น ได้เท่านี้ แล้วทำไมกลับล้มเหลวล่ะครับ อันนี้ไม่ได้ซ้ำเติมนะครับ แต่ผมยึดหลักการกระทำสำคัญกว่าคำพูด เพราะฉะนั้นกรุณาโชว์ผลงานก่อน แล้วค่อยมาโม้ให้ผมฟังครับ เหตุผลที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวข้อที่เจ็ดก็คือ เพื่อนๆยังโลเลทำแต่ไม่ทำจริงครับ ในข้อที่เจ็ดนี้ต้องขอบอกว่ามีเพื่อนๆอีกหลายๆคนที่ยังโลเลอยู่ ไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ ไม่เชื่อว่าบริษัทดีจริง ผมอยากจะบอกเพื่อนๆกลุ่มนี้ว่า ถ้าวันนี้ตัวเราเองยังไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ แล้วใครในโลกนี้ล่ะครับ ที่เขาจะมาเชื่อเรา จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าโลเล จงเชื่อมั่นและลงมือทำอย่างจริงจังให้สุดความสามารถครับ แล้วผลลัพธ์ที่เพื่อนๆได้ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่คุ้มค่าครับ เหตุผลที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวข้อที่แปด คือ เพื่อนๆไม่ยอมทำตัวเป็น upline ที่ดี อย่างที่ผมเคยย้ำไปในวิดีโอหลายๆตอนที่ผ่านมานะครับ ว่าองค์กรเป็นหัวใจหลักสู่ความสำเร็จของเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูแลคนภายในองค์กรดี เขาก็พร้อมที่จะทำงานและทำเงินให้กับเพื่อนๆครับ และถ้าตัวเพื่อนๆเองไม่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยแล้วล่ะก็ มันก็จะส่งผลถึงลูกทีมหรือ downline ของเพื่อนๆด้วยล่ะครับ เพราะแม่ปูเดินยังไง ลูกปูก็จะเดินอย่างนั้นครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆไม่ยอมทำงาน ไม่ยอมดูแล downline เลย สุดท้ายแล้ว downline เขาเห็นเพื่อนๆไม่ทำงาน เขาก็จะไม่ทำบ้าง เขาเห็นเพื่อนๆไม่ตรงต่อเวลา เขาก็จะไม่ตรงต่อเวลาบ้างครับ จงทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เขาเห็นก่อน ถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ครับ เหตุผลข้อที่เก้าคือ เพื่อนๆไม่ยอมเข้ากลุ่มสอนงาน และไม่ยอมมา training ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมสร้างกลุ่มสอนงานทีม Elite เอส เอส ซี ขึ้นมา เพราะต้องการให้เป็นแหล่งพูดคุย พบปะ เรียนรู้งาน และอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับธุรกิจ Joy and Coin ครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยเข้ากลุ่มสอนงานเลย เพื่อนๆก็จะไม่รู้ว่ามีข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้าง หรือจะต้องเริ่มต้นทำธุรกิจนี้อย่างไรบ้างครับ การไม่ยอมมา training อันนี้ก็สำคัญมากนะครับ เพราะเนื้อหาในการ training แต่ละครั้ง ผมไม่เคยสอนซ้ำกันเลยในแต่ละอาทิตย์ การ training สดๆนั้น มันจะช่วยให้เพื่อนๆได้เจอเพื่อนๆ ได้ฝึกทำเวิร์กช็อป มีส่วนร่วมกับกิจกรรมไปในตัวด้วยครับ ถ้าจะให้ผมเปรียบตำรวจกับทหาร เขายังต้องฝึกเลยก่อนออกไปรบ แล้วนับประสาอะไรกับตัวเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ยอมฝึก เพื่อนๆก็จะไม่มีทักษะอะไรเลยในการทำการตลาด ไม่มีทักษะอะไรเลยในการทำธุรกิจนี้ครับ มาถึงเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเหตุผลข้อที่สิบ ที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวในธุรกิจนี้ คือเพื่อนๆยังไม่รู้ว่านี่ คือธุรกิจของเพื่อนๆครับ ยังมีเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจในส่วนนี้ คือคิดว่าพอสมัครเข้ามาแล้ว ก็รอ upline โยนคนลงมา แต่กลับไม่ยอมลองพยายามทำด้วยตัวเองก่อนครับ ยังเอานิสัยลูกจ้างมาใช้กับธุรกิจเครือข่ายอยู่ งั้นผมต้องขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆสมัยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆคิดใหม่ว่า นี่คือธุรกิจที่เพื่อนๆได้เสียเงินลงทุนไป เพื่อต้องการผลกำไร เพื่อนๆจะต้องคิดแบบเจ้าของกิจการนะครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆเองเป็นเจ้าของกิจการแล้ว เพื่อนๆควรจะต้องทำอะไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องคิดนะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ก็จบไปแล้วกับสิบเหตุผลที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวกับธุรกิจนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันบ้าง วิธีการแก้ไขปัญหาทั้งหมดสิบข้อนี้นะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวในธุรกิจนี้ ง่ายมากๆเลยครับ แค่เพื่อนๆทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดเท่านั้นเองครับ จำเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับ ผมเองไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า ผมไม่สามารถช่วยเพื่อนๆได้ตลอดครับ สักวันหนึ่งเพื่อนๆเองจะต้องหัดบิน และจะต้องบินให้ได้สูงกว่าผมด้วยครับ ผมขอฝากทิ้งท้ายก่อนจบบทเรียนในวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆที่บอกว่าทำธุรกิจนี้แล้วขาดทุน ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วธุรกิจนี้ลงทุนครั้งเดียว เพื่อนๆเองยังมีเวลาคืนทุนอีกตั้งทั้งชีวิตครับ แต่คนที่ทำให้เพื่อนๆขาดทุน ไม่ใช่ธุรกิจหรอกครับ แต่คือตัวเพื่อนๆเองนั่นแหละครับ เพราะเพื่อนๆเองไม่ใช่เหรอครับ ที่ไม่ยอมทำให้มันคืนทุน จริงไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ